การลงมือทำชนะ มีคนจำนวนมากวุ่นวายอยู่แต่ในความคิดในหัวของตัวเอง แต่ไม่ลงมือทำอะไรเลย จำไว้เสมอว่าการลงมือทำนั้นชนะ จงสร้างถนนทองคำขึ้นมาในชีวิตของตัวเอง ด้วยการริเริ่มการสร้างสิ่งใหม่ๆเสมอ จงอย่าเป็นเพียงแค่เจ้าชายหรือเจ้าหญิงโปรเจกต์ที่ดีแต่คิดบางอย่างขึ้นมาแล้วไม่ follow through จนกระทั่งโปรเจกต์นั้นสำเร็จ อย่าไปเชื่อคำที่บอกว่าให้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่จริงแล้วจงมั่นใจว่าจะทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ แล้วจึงทำมัน อย่าทำร้ายจิตใจของตัวเองด้วยการปล่อยให้มันต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีก จงคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงลงมือทำเพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะทำสิ่งนั้นสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่ามัวแต่คิดโดยไม่ลงมือทำอะไรเลย แล้วหวังว่าจะคิดออกเสียก่อนทั้งหมดแล้วจึงค่อยลงมือทำ เพราะหากเป็นอย่างนั้นคุณจะไม่ได้ทำอะไรเลยในชีวิต ชีวิตที่ทำสำเร็จนั้นเป็นทั้งองค์ประกอบของการกล้าหาญที่จะลงมือทำ แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องไม่บ้าบิ่นที่ลงมือทำโดยที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งนั้นเลย แล้วอนุญาตให้สิ่งนั้นเนี่ยล้มเหลวลงไปซ้ำแล้วซ้ำอีก จงตั้งใจที่จะเดินอยู่บนทางสายกลาง ที่จะสร้างถนนทองคำในชีวิต ด้วยการกล้าที่ลงมือทำไม่หยุดเพียงแค่คิดเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงโปรเจกต์ แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่จะลงมือทำก็มั่นใจทำ calculated risk คือความเสี่ยงที่ถูกคำนวณเอาไว้แล้วอย่างดีเยี่ยม ควบคุมคำนวณความเสี่ยง และแม้ว่าในหลายครั้งที่เกิดปัญหาขึ้นมา ก็จงเผชิญหน้าในการแก้ไขมันอย่างกล้าหาญ อย่าไปปล่อยตัวเองตามความเชื่อของคนสมัยใหม่ที่บอกว่าให้ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำอีกให้มากที่สุด เพราะจิตใจของคุณจะไม่อาจทานทนต่อความล้มเหลวเหล่านั้นได้ และมันจะบันทึกลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่าคุณว่าหากความล้มเหลวนั้นมีจำนวนมาก มันจะไปเกิดการสร้างร่องแห่งความล้มเหลวขึ้นมา ดังนั้นแทนที่จะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าครูอ้อยขอแนะนำว่าจงทำให้สำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่างหาก จงนับความสำเร็จของคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย สิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณทำสำเร็จ เช่น ตื่นนอนตอนเช้าสำเร็จ เดินเดินจงกรมนั่งสมาธิสำเร็จ ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้สำเร็จ ให้อภัยสำเร็จ ก้าวข้ามความรู้สึกของตัวเองสำเร็จ นับเงินทรัพย์สินที่ตัวเองมีสำเร็จ ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่สำเร็จ เผชิญหน้าในการแก้ไขปัญหาอย่างไม่ย่อท้อสำเร็จ จงตั้งใจนับความสำเร็จตัวเอง จนกระทั่งร่องในสมองของคุณ ในการมีความสำเร็จนั้นแน่นแฟ้นและมากที่สุดนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ